สวัสดีครับน็อตอัครนัทกลับมาแล้วครับผมวันนี้เนี่ยน็อตอัครนัทขอบุกบ้านแชมป์ AF เพราะว่าแชมป์คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นแชมป์ตั้งแต่ AF8 แต่คิวกับน็อตเนี่ยมันไม่ตรงกันสักทีเดี๋ยวน็อตไม่ว่างเดี๋ยวเขาไม่ว่างผัดกันไปผัดกันมาแบบนี้วันนี้เลยขอเสี่ยงดวงบุกมาที่รังของเขาครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยแชมป์ AF อยู่กันเยอะแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่จริงหรือเปล่าตามน็อตมาครับ ต้น
อ้าว
อ้าวสวัสดีคุณต้นครับ
อะไรยังไงครับคุณน็อต
วันนี้ผมมีประกันมาเสนอขายครับวันนี้เราจะเลือกเป็นแบบแพ็กเกจไหนดีครับเป็นแบบอุบัติเหตุนะฮะหรือว่าจะเป็นประกันชีวิต
ครับ ถ้าคุณมาถึงขนาดนี้แล้วผมซื้อทุกอันเลยครับ
โอ้
มาทำอะไรครับเนี่ย
ล้อเล่นเราอยากเจอตั้งนานแล้วแล้วนี่ตั้งแต่เป็นแชมป์
ครับ
AF8 มันก็ผ่านมา2 ปีแล้ว
โอ้ไม่ต้องย้ำก็ได้ครับ
คิวน็อตก็ไม่ได้
ครับ
คิวต้นก็ไม่ได้
คุณก็คิวทองเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละเราก็เลยถือวิสาสะบุกเข้ามาว่างไหม
ครับ ถ้าบอกไม่ว่างได้ปะ
ก็เราก็กลับพี่กลับ
<laughs> ว่าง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 ครับว่าง
ว่างได้ไหม อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ขอคุยอยู่ด้วยยาวๆหน่อย
ได้เลยครับ
นะ
อ่ะ
ได้เข้าห้องได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ได้
เรามีพระนะ
โอเค
เข้าได้ ห้องสวยอ่ะห้องสวยคือปกติแล้วอยู่ที่นี่เป็นประจำหรือว่าไม่ได้
สวยปะ ไปไปมามาครับ
ไปไปมา
ใช่
อยู่ที่นี่บ้างมีน้องมาอยู่บ้างอะไรแบบนี้ก็สลับผลัดเปลี่ยนกันไป
ใช่แล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนมากลับบ้านบ้างมาอยู่นี่บ้าง
ครับผมแล้วปกติไลฟ์สไตล์ของเราถ้าไม่ได้เป็นวันทำงานไม่ได้เป็นวันที่แบบโอ้ยวันนี้ต้องทำงานตั้งแต่7
ครับ
โมงเช้าเลิกอีกที5 ทุ่มเราทำอะไรครับ
ก็จะเป่ากบอะครับ
ว่าดีครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราเล่นก็ชอบดูซีรีส์เป็นคนชอบดูซีรีส์ใช่ก็คือจะแบบเวลาว่างนี่จะดูเลยแล้วจะมีเรื่องที่เราติดอยู่หลายเรื่องอย่างเงี้ย
ดูซีรีส์ มีเรื่องที่แบบชอบดูไหม
ตอนนี้ชอบ Game of Thrones
มันจะเป็นเหมือนสามก๊กฝรั่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือผมถ่ายละครกับพี่น้ำผึ้งณัฐริกา
ครับ
พี่บอกว่า น็อตแกเลยต้องดูเลยนะเรื่องนี้มัน
ต้องดูใช่
สุดยอดของการแสดงมันสุดยอดของพล็อตเรื่องมันสุดยอดของทุกอย่างจริงๆมันดีมาก
พูดเลย จริง มันดีมากครับ
แล้วอย่างนี้เวลาดูอ่ะเราดูในซีรีส์ก็คือดูในแอปหรือว่าเราอ่านหนังสือหรือว่าเรา DVD
ครับ คือปกติเนี่ยจะมีก็จะดูแผ่นบ้างแต่ว่าเวลาบางทีที่เราไปทัวร์อะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็จะใช้
ครับ ครับ
iPad ดู
ไหนเอามาให้ดูหน่อยปกติใช้แอปอะไรครับ
มาเดี๋ยวจะแนะนำเลยแอปนี้ Series 9 ครับ
ครับผม
คือแอปนี้เนี่ยดีมากแล้วคือเป็นข้อสำคัญเป็น HD ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เราสามารถโหลดเก็บไว้ได้ด้วย
เหรอ
ใช่สมมติตอนไหนเรารู้สึกว่าตอนนี้เราไปร้องเพลงอยู่แล้วก็กดโหลดเอาไว้ใช่
ก็เอ้ยแต่มันชัดมากเลยนะ
ชาร์จครับชาร์จเป็น HD
แล้วก็ไม่สะดุด
ไม่สะดุดเลย
ครับผม
แล้วมีทุกเรื่องมีทุกซีซั่น ทุก episode มีหมดครบหมด
คือแสดงว่าในแอปนี้เนี่ยมันรวมเกี่ยวกับ ซีรีส์ที่เป็นทั้งซีรีส์ของฝรั่ง
ใช่ฝรั่งด้วย Asian ด้วยมีครับเกาหลีก็มี
มีเกาหลีในนี้มั้ง คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่
อ๋ออ่ะโอเคสำหรับใครที่เป็นคอซีรีส์หรือว่าว่างไม่รู้จะทำอะไรน้องๆปิดเทอมอะไรแบบนี้ก็
ใช่ ใช่ครับ
ดาวน์โหลดอันนี้มาดูได้
ก็แนะนำเลยครับ Series 9ครับใน iPad
ครับผมอ่ะแล้วถ้าหนังสือล่ะหนังสืออ่านยังไงบ้าง
ปกติก็จะชอบอ่านพวกแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรเงี้ยชอบอ่านหนังสืออะไรยาว
แสดงว่าเป็นคนที่มีสมาธิเกี่ยวกับ การอ่านหนังสือหรือว่าอยู่กับที่ได้นานๆไม่ใช่ว่าเป็นแบบ hyper สมาธิสั้นแบบน็อต
ๆก็อาจจะครับ แต่ถ้าไปอยู่แบบสถานบันเทิงก็
อันนั้นแน่นอนใครจะมีสมาธิแบบ
สมาธิอาจจะแตกซ่านได้ นี่ด้วยความที่เราชอบมากก็เลยไปลองซื้อหนังสือมาอ่านดู
เฮ้ยอันนี้ชอบจริงๆนะเนี่ยนี่ก็คือ Game of Thrones เหมือนกัน
ใช่
นี่คือไลฟ์สไตล์ของต้นนะครับผมแล้วปกติ
ครับ
gadget อื่นๆมีใช้อะไรอีกบ้างไหมนอกจาก iPad iPhone ใช่ไหม
iPhone ใช้ครับใช้
ต้องใช้แหละเนาะ ใช้แล้ว
iPhone มี
ทำอะไรกับใน iPhone บ้างฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
แล้วอย่างนี้เวลาแบบพวก Instagram Facebook หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เราเล่น
ครับ
Twitter เราต้องตอบเองทุกทวีตทุกข้อความขนาดนั้น
ถ้าเป็นทวิตเตอร์เนี่ยจะมีตอบเองบ้าง ใช่แต่ว่าก็จะไม่ได้ตอบทุกคนแต่ได้อ่านทุกอันครับคืออ่านทุกอันอยู่แล้ว
อืม และนอกจากนี้ ไลฟ์สไตล์ปกติเลยเราไปเที่ยวหรือว่าไปไหนอะไรยังไงบ้างไหม
ก็จะมีไปแบบไปเดินเล่นไปดูหนังไปกินข้าวอะไรเงี้ยไป hang out กับเพื่อนบ้าง
คือส่วนใหญ่ผมว่าจริงๆแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบดูหนังอะไรแบบนี้มากกว่า
ใช่ครับ
หนังหรือว่าหนังสือที่ชอบประมาณไหนครับ
ก็จะชอบอะไรแบบสืบสวนสืบสวนหน่อยถ้าเป็นในหนังก็แบบ
เพราะว่า
รู้สึกว่า มันได้คิดมันได้คิดตามมันได้แบบเออเออตกลงใครฆ่าวะใครเป็นฆาตกรหรืออะไรเงี้ยหนังผีอะไรเงี้ยก็ชอบดู
อืม ผมว่าคนที่เป็นนักแสดงหรือดาราหลายๆคน
ครับ
ชอบเหมือนกันบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำงานมันหนักแล้วอยากไป hang out หรือว่าอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยบางทีถ้าไปผับแบบปุ้ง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 มันไม่ไหวคนเยอะด้วยเสียงมันก็ดังแล้วอยากจะแบบพักบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่ ชิวๆบ้าง
อยู่กับเพื่อนบ้างฟังดนตรีสบายๆนะฮะอ่ะนี่คือไลฟ์สไตล์ของต้นนะครับเดี๋ยวเบรกหน้า เรามารู้จักเขามากขึ้นไปกว่านี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วก่อนเข้าบ้าน AF ก่อนที่จะมาเป็นแชมป์รวมไปถึงเรามีเซอร์ไพรส์ นิดหนึ่ง
ไอ้ยะ
ให้กับต้นด้วย
จริงเหรอ
ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าแบบ เพื่อนสนิทหรือว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้เจอกันนานมีพอจะบอกได้ไหม
ช่วงนี้ก็ทำงานครับทำงานเยอะเหมือนกันก็
แทบทุกวัน
อาจจะไม่ได้อาจจะมีบางคนที่ไม่ค่อยได้เจอบ้างหรืออะไร
ลองคิดไว้ในใจลองนึกไว้ในใจว่าอยากจะเจอใครเดี๋ยวน็อตจัดให้เบรกหน้าครับ
ครับ อืม ได้เลย
ทุกองศาที่โลกหมุน มีเทคโนโลยีความเร็วเกิดขึ้น เราเดินทางกว่า 500 กิโลเมตรใน 1 ชั่วโมง เราบินข้ามทวีปเป็นพันไมล์ด้วยความเร็วเหนือเสียง เราบินไปถึงสถานีอวกาศในเวลาแค่ 6 ชั่วโมง และวันนี้เรามีระบบ 4G LTE จาก TrueMove Edge ระบบสื่อสารที่เร็วและทันสมัยที่สุด ที่จะทำให้ชีวิตคนไทย มีเวลามากขึ้น 4G LTE รายแรกในไทย ใช้ได้จริงแล้วใจกลางกรุงเทพ จาก TrueMove Edge
สรุปคิดไว้ยังว่าอยากเจอใคร
มีในใจแล้วครับแต่ว่า เซอร์ไพรส์ต้องเป็นเพื่อนแน่เลยใช่ไหม
มาเลยไหม
เอาเลยปะล่ะ
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนี่เซอร์ไพรส์ต้องเก็บไว้นานๆแล้วผม
เอ้
เฮ้ยเซอร์ไพรส์จังเลยฮะ
ย
เวอร์ไปเวอร์ไปแต่เก็บไว้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์แน่นอนถามถึงชีวิตปกติวันนี้เราจะเน้นแต่ชีวิตปกติเลยตอนนี้เรียนที่ไหนอยู่
ครับ ได้ครับ เรียนธรรมศาสตร์ครับ
เรียนเกี่ยวกับ
เรียนวารสารอินเตอร์ครับ
ก็เกี่ยวกับคล้ายๆนิเทศอะไร
ใช่เลยครับ
feel ประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่จริงๆอ่ะอยากเรียนดนตรี
ครับ
อยากเรียนแบบพวกดุริยางค์อะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าด้วยความที่เราอะเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานเราไม่รู้การอ่านโน้ตเราไม่รู้เรื่อง ทฤษฎีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่เราก็เลย
จริงๆเหรอ
เลือกเรียนอันนี้ละกันเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ดูเป็นอะไรที่ใกล้ใกล้เคียงกับสายนี้หน่อย
ใกล้เคียงแล้วก็กว้างๆหน่อย
ใช่ครับก็คือยังอยู่ในสื่อยังอยู่ในวงการอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้มาเป็นนักร้องได้ยังไงครับเราเริ่มเป็นนักร้องตั้งแต่เมื่อไหร่เด็กๆชอบร้องเพลงไหม
เป็นนักร้องใช่ครับเป็นเด็กเด็กๆชอบร้องเพลงแล้วก็มีไปเรียนร้องเพลงตอนเด็กๆอ่านโน้ตไม่ได้ครับเป็นนักร้องเป็นประเภทที่อาศัยหูเอามากกว่าคือเราก็ฟังแล้วก็ร้องตามอะไรเงี้ยครับอย่างคนที่เรียนร้องเพลงเนี่ยคืออาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านโน้ตว่าอันนี้โดเรมีฟาซอนหรืออะไรแต่คือคุณฟังเสียงเอาแล้วคุณรู้ว่าเออมันไม่เพี้ยนมันไม่ตกไปจากคอร์ดนั้นก็โอเคคุณก็สามารถร้องเพลงได้
แต่อ่านโน้ตไม่ได้ ครับ เหมือนใช้ความรู้สึกซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าทักษะ
ใช่ครับ
ที่เราฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กเราก็จะรู้ว่ามันจะต้องมาเป็นประมาณนี้ลายประมาณนี้
ใช่ ใช่ก็ตอนเด็กๆก็เรียนร้องเพลงครับแล้วก็ ไปอยู่อเมริกาไปเรียนแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้ไปอยู่วงร้องประสานเสียงที่นู่น ตรงนั้นคือเป็นส่วนที่ช่วยมาก เพราะว่าเราได้อยู่กับเขาทุกวัน
ครับ
ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดหรอกว่าเออจะต้องเป็นนักร้องหรือจะเป็นอะไร แต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้เราแบบเออเออร้องเพลงมันเป็นอะไรที่เราทำได้ดีว่ะ
ก็เลยมาทางด้านนี้อย่างนี้ได้มีไปประกวดก่อนหน้านี้ที่จะกลับมา AF ไหม
ใช่ มีครับมีไปหลายที่อยู่เหมือนกันก็ตระเวน
ที่อเมริกาได้ไปไหม
ที่อเมริกาไม่ได้ไปครับ ที่อเมริกาก็คือแค่ไปเรียนแหละ
ก็คือเหมือน จริงๆผมว่าที่อเมริกามันเหมือนแบบไปเก็บเลเวลอะ
ใช่ใช่ไปเก็บเลเวล
เนาะ โดยที่ไม่รู้ตัว
โดยที่ไม่รู้ตัว
ก็เก็บมาเรื่อย
แล้วพอกลับมาเราก็เริ่มมาออดิชั่นเออเริ่มมาแบบลงสนามจริงอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับผมแข่งที่ไหนมาบ้างครับพอพูดได้ไหม
ใช่ครับ โอ้ยหลายที่ครับ ก็เวทีประกวด
เลย 10ไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง10
ใช่ประมาณ3-4ที่
3-4ที่
แต่อย่าง AF เนี่ยก็มาตั้งแต่ซีซั่นที่6แล้ว
ตอน6มาเข้ารอบที่เท่าไหร่
ไม่เข้าเลยใช่คือร้องอยู่แบบ
ฮะ
ปั๊บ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 ขอบคุณค่ะ เสียงสวรรค์ส่งมาเลย
ตอนที่เรามาประกวดเรารู้สึกไหมว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราไปเก็บเวลมาจากอเมริกา
จากฟากฟ้า เรารู้สึก
เรามีของอ่ะ
ใช่
จานทำไมให้เราตกรอบขอบคุณค่ะจาน
ทำไมอ่ะเออคืออะไรอ่ะใช่ป่ะแต่พอเราอยู่มาตรงนี้นานๆแล้วเรารู้แล้วว่าบางทีมันอยู่ที่จังหวะด้วย
จังหวะคืออะไรครับ
จังหวะชีวิตอะครับบางคน อาจจะไม่ได้ตรงนี้ไปแต่ไปได้ที่อื่นที่ดีกว่า หรือบางคนอาจจะไม่ได้ปีนี้แต่ปีหน้าไปคือมันเป็นอะไรที่แล้วแต่จังหวะชีวิตจริงๆนะก็ยังไม่เข็ดนะ
ฮะ ยังไม่เสร็จ
ซีซั่น7ก็ไปต่อ
คิดว่าต้องคราวนี้ต้องได้แล้วล่ะ
คือมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราก็แหมเราก็ร้องเพลงมาพอสมควรแล้ว
แต่เหมือนมีแผลติดหลังเบาๆว่าขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ ซีซั่น7นี้ไปต่างจังหวัดเลยนะ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันจะออดิชั่นก่อนกรุงเทพมันจะที่สุดท้าย
ครับ อ๋อ
เราก็เลยไปต่างจังหวัดก่อนแล้วก็แบบ วืดคือเราก็เฮ้ยหรือมันไม่ใช่เส้นทางของเราวะ
แต่ในระหว่างนั้นเราก็ยังไม่หยุดเราก็ยังร้องเพลงไปเรื่อยๆอยู่ใน TU Folk Song
หรือเราควรจะทำอย่างอื่น ใช่ครับ ยังร้องเพลงอยู่เพราะว่ามันเป็น อะไรที่เราชอบใช่
ทำอะไรอย่างนี้ต่อมาเรื่อยๆ
ยังทำอยู่
จนมาถึงซีซั่นที่8วันนั้นร้องเพลงอะไรครับ
วันนั้นจำได้ว่าร้อง Mercy
Mercy ของ
Duffy
อ๋อดัฟฟี่ตอนนั้นน่าจะกำลังดังเลย
ใช่ น่าจะกำลังดังอยู่ You got me begging you for mercy, yeah, yeah. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said you better release me. อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
นี่แหละ ใส่เต็มที่
เต็ม
ถ้ากรรมการพูดว่าขอบคุณค่าอีก
ก็
บาย
bye
ชีวิตจบแต่วันนั้นไม่มีเสียงคำว่าขอบคุณค่ะ
ใช่ ไม่มีครับวันนั้นก็แบบ ไหนขอฟังเพลงไทยต่อ
นั่นไง
เราก็แบบเออเออเออว่ะเออว่ะ
เอาทางแล้ว มาเว้ยมาร้องเพลงไทยเราร้องเพลงอะไร
จำไม่ได้แล้วว่าร้องเพลงอะไร แต่ก็ feel ประมาณเนี้ยครับ feel ประมาณ R&B อะไรพวกเนี้ย
ใส่ของเต็มที่
ใช่ก็เต็มที่อยู่เหมือนกัน ก็ไปเขาก็แบบ เออไหนขอดูลูกทุ่งหน่อยเริ่มดูเรื่อย
มีหลายอย่างทีนี้มั่นใจเลยเว้ย
ๆใช่ใช่เรา
มั่นใจเลยเว้ย
ก็ยังไม่มั่นใจมากนะก็ยังคิดว่าเฮ้ยแบบ เขาจะดูเชิงอะไรเราเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วคือแต่ลูกทุ่งนี่เราร้องไม่ได้เลย
เออ เออ
คือแบบไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำไปคือเราต้องทำให้เขารู้ว่าเรามีความพยายามที่จะทำไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้อะครับอะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะดูไม่ดี
อืม คิดไหมว่าแบบพอเราได้เข้าบ้านแล้วเนี่ยเราจะมาไกลถึงขนาดว่าเป็นแชมป์
ไม่ได้คิดหรอกว่าจะต้องเป็นแชมป์หรือเป็นอะไรคือเฮ้ยไอเดียเข้าบ้านก็โอเคแล้ว
อ่า
นี่คือความคิดแรกเซ็นสัญญา12คนโอ้ยโอเคแล้ว ต่อไปก็เริ่มหวังว่าเอาสักแบบอยู่สักกลางๆรายการก็ดีนะพอวีคสุดท้ายก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นแชมป์เพราะมันก็มีหลายๆคนที่แบบมันก็เก่งกันทุกคนอะไรเงี้ยเราก็
อ่า ครับ
ถึงวีคสุดท้ายก็โอเคแล้ว
แต่สุดท้ายประกาศ และแชมป์ AF8
ก็คือตึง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 
ยืนถ้วยให้ตึง
ตึง
คุณพระ
คุณพระ
ถ้วยนี้ของฉัน
พูดเลย
โอ้ยเสียงแหบ
สุดยอดนักล่าฝันของ True Academy Fantasia ซีซั่น8 ได้แก่ V 9
ตุ๊กตาแหง
เขายื่นให้เรารับ
มันซาบซึ้งใจมาก ถึงขั้นลงไปกราบกับพื้นเลย
เวอร์ไม่เดี๋ยว อันน่ะอันน่ะเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์มา
อะไรวะ มาแล้วเหรอ
ไม่รู้เซอร์ไพรส์หรือแม่บ้าน หรือขายประกัน
ปรากฏเอาผลไม้มาส่ง
อะไร มาแล้วนะตริง
เฮ้
เฮ้ย
ย
ขอต้อนรับนะฮะน้องไอซ์แชมป์ AF9
เย
เห็นบ้อกว่าสนิทกันจริง
ใช่ครับ
แบบสนิทกันมากรู้จักกันมานานเท่าไหร่ละ
จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันแหละเนาะ
ก็เพิ่งรู้จักได้สักออกจากบ้านมาสักพักอะค่ะก็ได้เจอกันตามงาน
ครับผม
เจอกันตามงานอะไรอย่าง
อะไรเงี้ยใช่
แต่มันเหมือนมันคลิก
งี้ ใช่ก็คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างงี้
กัน เมาเขาหน่อยดิ
พี่ต้นเนี่ยเวลาเขาไปงานที่ไหนนะคะเขาก็จะแบบนั่งอยู่เฉยๆแบบเนี้ย
อืม
เงียบๆเฉยๆแล้วอยู่ดีๆก็ร้องเพลงขึ้นมาแบบสเกลใหญ่มาก
เออจริงเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เวลาที่เราหยุดพักกองกันเนี่ยคนเขาก็จะทำนู่นทำนี่กันนี่ก็จะเงียบๆแล้วอยู่ดีก็ร้องเพลงขึ้นมาโอ้
ใช่ใช่ คือทุกคนกำลังกินข้าวอยู่อะไรแบบเนี้ยอยู่ดีๆพี่ต้นก็แบบเอออยู่ขึ้นมาแล้วแบบว่า
ฮะ
เป็นคน
ร้องแบบเหมือนอยู่อิมแพค
ชอบให้คนสนใจ
และอย่างเรามีเรื่องเมาเขาไหม
เขาจะมีวิธีการพูดของเขาอย่างเช่นเวลาเขาชอบใครอะไรเงี้ยสมมติว่าเขาเจอใครที่ตรง
อ่า
จริงเหรอจริงเหรอ
สเปค
อ่า
เขาก็จะไม่กรี๊ดกร๊าดไม่อะไรนะเขาจะรักษาอาการแล้วแบบพี่สงสัยหนูคงต้องชอบคนนี้แล้วแหละ
เออ
มี
นางมีวิธีอ้อมๆนะแต่มานะ
อ่า
ไม่ก็คือแบบ
มีแบบไป อุ๊ยของ
อ่ะก็สมมุติไม่ไม่ไม่
หอย เสียงลิ้นล้นแรงเลย
อันนั้นก็เกินไปก็แบบดาราคนไหนถ้าตรงสเปคก็จะแบบว่า ก็จะประมาณเนี้ย
อืม
สงสัยเราต้องชอบเขาแล้วล่ะแต่ว่าหน้าตาเขาได้สงสัยเราต้องชอบเขาแล้วล่ะ
เออเขาจะมี ใช่ครับ เขาจะมีวิธีพูดของเขาอะไรอย่างงี้
เขาได้สอนอะไรดีๆได้ไหม
<laughs> เออไอคิดนานมากเลยนะครับ
เราเคยดูพี่ต้นตอน
ฮะ
AF8 อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วคือแบบว่าพี่ต้นเป็นคนที่แบบว่าเต็มที่กับการโชว์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อย่างที่บอกเวลาร้องเพลงจะอะไรก็ใส่เต็มตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบมั่นใจเวลา
อืม
perform ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนก็ตามอะไรเงี้ยมันทำให้แบบรู้สึกว่าคนนี้ดูเป็นศิลปินแบบมืออาชีพแล้วก็เก็บเกี่ยวตรงนี้มาคือเราดูเขาในทีวีจะดูแบบว่าเชิดเชิดเลิศเลิศ
ฮะ ฮะ อ่า
โอ้โห
แบบ
เออ
ไม่จริงครับ
ร้องแบบเทพเทพแล้วก็นิสัยก็ต้องแบบดูแบบ
เออ
หยิ่งหยิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่พอมาเจอตัวจริงเป็นคนตลกมากค่ะเป็นคนตลกมาก
แต่จริงๆอันนี้ confirm เลยครับเพราะว่าวันนี้เราก็เพิ่งเจอกันวันแรกแบบจริงๆเขาเดินเข้ามาก็ไม่ค่อยคุยอะไรเท่าไหร่ก็เงียบๆแต่ก็จะมีร้องเพลงโอ้ขึ้นมาเมื่อกี้ที่ร้องแต่พอคุยกันไปแป๊บหนึ่งทุกอย่างถูกคอทีนี้คุยกันไม่หยุดเลยตลกมากเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆวันนี้สองคนนักร้องเสียงเทพมาอยู่ในรายการของเรา
ใช่ ครับ
โชว์เพลงอะไรหน่อยได้ไหมครับมีเครื่องดนตรีไหมครับ
มีค่ะ
มีครับจะดิดจะเอาไหหรือจะเอาพิณหรือจะเอา
เหรอ มีแบบกีตาร์หรือว่าเป็นอูคูเลเล่
มีอูคูเลเล่เอามาค่ะวันนี้เอามาใช่
มีไหมมีไหม คือจริงๆที่บอกว่าเอามาคือ
อยู่ที่นี่แหละ
บ้านเขาอยู่ อ่ะโอเคเอางี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนเตรียมเพลง
อืม
ลงไปหยิบอูคูเลเล่แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ชิลๆร้องเพลงกันดีกว่า
โอเค
ได้เลยครับ
โอเคครับ
โอ้โห มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ IT Friends ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ของ iOS 7 กันบ้างนะคะ หลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยได้เกริ่นไปแล้วว่า ระบบปฏิบัติการล่าสุดที่อยู่ใน iPhone ของเราซึ่งเรายังอัพไม่ได้ ตอนนี้เป็นรุ่นแบบพิเศษนะคะ ที่ลงมาในตัวทดลองใน iPhone 5 ตัวนี้ แรก ๆ ที่แบบทิมคุกออกมาประกาศก็แอบโหเขานิดนึงเหมือนกันนะคะ แต่พอลองเล่นดูแล้วเนี่ยก็ไม่เบานะ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ของ iOS 7 กันดูค่ะ อย่างแรกเลยที่เห็นคงเป็นรูปร่างและสีสันต่างๆของ Icon Applications ที่ดูสบายตาขึ้น ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาอย่าง Control Center เป็นเหมือน shortcut ของเมนูสำคัญต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องกด Setting อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสลับไปใช้ Airplane Mode Wi-Fi Bluetooth หรือการ Rotation หรือแม้แต่การเล่นเกมปรับเสียงปรับความสว่างหน้าจอ แอปฉุกเฉิน ไฟฉาย นาฬิกาปลุก เครื่องคิดเลข วิธีเปิด Control Center ลากจากล่างขึ้นบนเพื่อเปิดใช้งาน อีกระบบหนึ่งคือ Multitasking ที่ทำให้เราสลับไปใช้งานแอปอื่น ๆ ได้สะดวกขึ้น ซึ่งเปิดใช้งานด้วยการเปิดปุ่ม Home 2 ครั้ง จึ๊บจึ๊บโดย Multitasking แบบใหม่จะเพิ่มการ Preview แอปเข้ามาด้วย และถ้าต้องการปิดแอปให้ปาดขึ้นด้านบนแทน จะว่าไปแล้วนะหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่เราคุ้นตากันดีอยู่แล้วก็เปลี่ยนหน้าตาไปอยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ แต่หน้าตาดูแล้วไม่ได้ซับซ้อนค่ะ ยังไงก็ยังคงใช้งานง่ายอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตอนหน้าเดี๋ยวจะมาพูดต่อเรื่องของ iOS 7 กับฟีเจอร์เด็ดที่คุณพลาดไม่ได้เด็ดขาด วันนี้ต้องขอขอบคุณร้าน I Studio สาขา Copper Wire ที่ Digital Gateway ด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ซีขอตัวไปทดลอง iOS 7 ดูหลากหลายฟีเจอร์ที่ควรที่จะพูดถึง คุณมีคำถามอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ IT Friends ที่ True Shop ทุกสาขา แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, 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 yeah, yeah. โอเค
นี่ครั้งแรก
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงร้องเพลงนี้ Count on Me
ก็ความหมายดีครับ คือมันก็เป็นความหมายเกี่ยวกับเรื่องมิตรภาพอะไรเงี้ย
เป็นเพลงน่ารักน่ารักเหมาะ
คือแบบ
อืม
ถ้าเธอต้องการฉันก็เธอเรียกหาฉันได้ หรือฉันก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าฉันต้องการเธอ
อืม
ฉันก็สามารถเรียกหาเธอได้เช่นกัน
ใช่เหมือนกันทั้งสองคนนี้เออฉันต้องการเธอ
ใช่
ต้องการเมื่อไหร่เรียกเลย
เธอก็เฮ้ย แล้วไม่ใช่โทรด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคือห้องอยู่ข้างล่าง
ห้องอยู่ข้างล่างเคาะเลย
เคาะได้เลย
ใช่ครับ
สบายสบายวันนี้มากับเพื่อนสนิทถือว่าเป็นน้องคนสนิทก็ได้อยากจะบอกอะไรน้องหน่อยไหม
ใช่ครับ น้องเป็นคนน่ารักมากน้องไอเป็นคนน่ารักมาก
ครับ
คือตอนแรกเราก็ดูน้องอยู่เหมือนกันใช่แล้วก็แบบโอ้ยแบบเป็นแชมป์ด้วยชนะด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เออแบบเอาใจช่วยอยู่
ใช่ บัลลังก์ฉันบัลลังก์ฉันเก้าอี้ฉันสั่นหรือเปล่า
<laughs> แดงคุณอย่าไปบอกเขาสิครับว่าผมชอบดู Game of Thrones
อ๋อไม่ใช่
จนเก็บออกมาเพ้อพกขนาดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ครับก็ไม่ขนาดนั้นก็เออแบบเออน้องก็น่ารักนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาใจช่วยน้องให้ประสบความสำเร็จเรื่อยๆ
ครับผม
ใช่
ขอบคุณค่ะ ก็เช่นกันค่ะพี่ต้นเป็นพี่ที่น่ารักมากค่ะ เป็นคนที่แบบว่า
พี่รู้ครับพี่รู้ครับ
จ้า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 
ไม่ออก
ไม่ต้องใช่ไหมครับไม่ต้องมี
ใช่
react โอเค
ใช่ใช่
ตอนแรกน่ารักแล้ว
ใช่ใช่ตอนแรกกำลังดีละตอนแรกกำลังดี
โอเคก็พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีมากใช่ใครมาอยู่ด้วยแล้วจะหลงรักแน่นอนใช่
ครับ นี่
ถูกต้องครับ
เฮ้ยพี่ต้นมา
พี่น็อตหลงรักหรือยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปลุกของเลย
งั้นไม่ขัดจังหวะแล้ดีกว่าไอ้ขอตัวไปแล้ว
ไปไหน
หมดเวลา ใช่
นี่ก็มาแค่นี้
มาแค่นี้
หมดเวลา
เข้าใจค่าตัวแค่นี้ก็มาเล่นแค่นี้
ไม่ใช่ก็ให้แบบว่าทำความรู้จักกันต่อ
ไม่คือบ้านใกล้ไงแบบก็มาโอเคแล้วก็จะกลับแล้วแบบหิวน้ำจะไปกินน้ำ
ก่อนไปขอถ่ายรูปหน่อย
ได้
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวโพสต์ลง Instagram
ไอ้ยะ
นี่ สหรัฐหน้าเลยนะครับ
ทำไมครับ
กล้องหน้า
กองหน้า
โอ้โห คุณหยุดเพื่อให้ผมคิดเลยใช่ไหมว่ามันคืออะไรคือเมื่อกี้ไม่ได้สนใจเลยอ่ะ
ใช่ ก็แบบดูในก็ทำไมไม่เห็นตอบเลยทีหนึ่งสองสาม ไอ้อยากหน้าใหญ่ไหม
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
คนถือนี่ซวยนะพูดเลย
หน้ามันจะเป็นใหญ่กลางเล็ก
กลางเล็ก
เป็นอย่างนั้นไปขอบคุณนะครับบาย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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอยู่กลางไว้เถอะ
บาย ครับผมดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุดนะฮะอ้าวไหนๆตอนนี้ไอซ์กลับไปแล้ว
จะเกิดผล ใช่ครับ
เหลือต้น
ครับ
ต้นครับ วันนี้เนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไร บอกในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ออกในทีวีปกติเราก็จะเป็นแบบ part ของการทำงานหรือว่าไปร้องเพลงอย่างเดียว
ใช่ครับ
วันนี้มาในรายการ iStudio เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับก็ต้องขอบคุณ iStudio มากแล้วขอบคุณน็อตด้วยที่มาพูดคุยกันแล้วก็ทำให้ หลายๆคนอาจจะได้เห็นมุมมองหรือว่ามุมชีวิตหรือไลฟ์สไตล์อะไรของต้นที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าอาจจะเคยเห็นเราแค่จับไมค์ร้องเพลงอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเราสัมภาษณ์หรือไม่ค่อยได้เห็นนิสัยใจคอหรืออัธยาศัยเราเท่าไหร่
ในมุมก่อนที่เราจะมาเราก็คิดว่าก็คงจะเป็นคนที่อาจจะคุยยากหน่อยเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนักร้องส่วนใหญ่จะคุยยาก
อ่า
แต่นี่เป็นคนที่ไม่ใช่เลย คุยง่ายมาก ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าเหมือนสนิทกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนเนี่ยยังไงก็ขอให้อยู่ในวงการนี้ต่อไปเรื่อยๆมีสิ่งที่ต้องทำเมื่อกี้เราได้คุยกันมีสิ่งที่ต้องทำมีสิ่งที่ต้องแก้แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะทำอีกมากมาย
มันบ้า สาธุครับ ใช่ใช่ครับ
ขอให้ทำสิ่งนั้นได้อย่างประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำอย่างเต็มที่เลย
ขอบคุณมากครับ
เราจะคอยเอาใจช่วยแล้วก็รอดูอยู่ห่างๆแล้วมีโอกาสจะได้เจออีก
ไอ้อะ โอเค
โอเคนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ขอหนึ่งคำถามสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องเจอครับต้น
ครับ ครับ
คือความหมายของคำว่า iStudio ของต้นคืออะไรครับ
iStudio ของต้นนะครับก็คือเป็นเหมือน แหล่งหรือเป็นสเปซที่ทำให้เราได้ ปลดปล่อยความเป็นตัวตนของเราหรือบางทีเป็นการพักผ่อนก็ได้หรือเป็นการเพิ่มเติมหรือหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเราให้กับสมองของเราให้กับชีวิตของเราได้
ครับผมก็คือเหมือนเป็นการ เสพเข้ามา
ใช่เหมือนเป็นการเสพเป็นการรับ
รับเข้ามาแล้วก็ของเก่าที่มันมีอะไรที่แบบค้างคาอยู่ในอะไรก็ปล่อยออกไปพักออกไปบ้าง
ใช่ครับนั่นคือการรับอินพุตนั่นเองใช่
นะครับผม ขอบคุณต้นมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ อีกนิดนึง
ครับ
ฝาก Instagram Facebook ทุกอย่างในช่องทางของเราครับ
ได้เลยครับ Instagram นะครับก็ tonaf8 นะครับอาจจะอ่านเหมือนโทนา8นะครับก็อันนั้นแหละครับอันเดียวกันแล้วก็ Twitter ก็ search เข้าไปได้เลยครับต้น af8 นะครับก็เข้าไปพูดคุยกันได้ครับ
ขอบคุณด้วยสำหรับสถานที่การถ่ายทำของเราครับคอนโด Wisdom สุขุมวิท 64 ครับแล้วก็ติดตามรายการของเราย้อนหลังก็ได้
ครับ
เข้ามาเป็น friend กับพวกเราได้ www.facebook.com/istudiotv Instagram เช่นเดียวกัน iStudiotv เข้าไปเป็น friend เข้าไป follow แล้วก็กดไลค์กันด้วย
เข้าไปเป็น boyfriend girlfriend ได้ไหมครับ
เราก็แล้วแต่ แอดมินอยู่นี่
แล้วแต่ถนัดเลยอ๋อแอดมินอยู่นี่ แอดมินหน้าตาดีนะครับ
<laughs>
ใครสนใจใครสนใจ
อยู่ดี โอ้ยตัวเป็นแผลเบาๆตัวเป็นแผลเบาๆแถว่ะหมดเวลาแล้วลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
หลังไมค์ได้
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ บ๊ายบาย
สมาชิก True Vision สามารถ